อยากมั่นใจในการขับขี่นะครับ เบรกแบบกระชับ ให้เลือกใช้โยชินะครับ ครับ คลิปนี้เราจะมาอยู่กับเรื่องของผ้าเบรกนะครับ ทางร้านเราเนี่ยได้นำเบรก โยชิมาแนะนำนะครับ เบรกตัวนี้ก็จะเป็น เนื้อของเซรามิกนะครับ ผสมผสานกับ semi นะครับ metallic นะครับ ตัวนี้ ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็คือ หนึ่งเลยเนี่ยแน่นอนฝุ่นน้อยมากนะครับ และในเรื่องของความร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนได้ดี ในขณะเดียวกันก็ทนความร้อนได้สูงด้วยเช่นกันนะครับ และเกรดของเบรกที่เรานำมาเสนอในวันนี้จะเป็นเกรด standard นะครับเหมาะกับรถบ้านนะครับ ราคา service เนี่ย จะไม่แพงมากอยู่ที่พันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแพ็กเกจเนี่ย ตัวนี้ จะเป็นตัวใหม่นะครับ สีเหลืองเนี่ยจะเป็นรุ่นเก่า แต่ทีนี้ในส่วนของคุณภาพนะครับ เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนแพ็กเกจ ขึ้นมาใหม่เท่านั้นนะครับ หากวันนี้ลูกค้ายังไม่รู้จะเลือก แบรนด์ไหนหรือว่าผ้าเบรกจริงๆผ้าเบรกมีเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะเลือกแบรนด์ไหน ก็แนะนำแบรนด์โยชิครับ ที่เป็นราคาหนึ่งเลยในเรื่องของราคาและก็คุณภาพนะครับ อันนี้ก็แนะนำไม่แพงครับ อยากมั่นใจในการขับขี่นะครับ เบรกแบบกระชับ ให้เลือกใช้โยชินะครับ แล้วก็อยากจะฝากร้านไว้นิดนึงนะครับ ร้านอยู่ตรงซอยบีไทยนะครับ เทศบาลบางปู 80 ครับ ข้างโลตัสเลยครับ แวะมาเจอกันได้ครับ
Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, when the sun is shining. In the late night, when the moon is blinding.